อาการห่อนแห้งพี่น้องเอ้ยสุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อเมื่อสมองสุบอดสุโคสุขคนที่เคามะลับเบิ่งลับชมสองสบูสันะอาการห่อนอยางแห้งพี่ถนัดเลยโจนนี่บอลอยู่กลาเท้าน้ำแข็งกับบอกเป็นน้ำแข็งเลยละลายบรรยากาศ ผมญาติโทนก็อยู่อยู่กระต๊อบหน่อยพผมพี่น้อยญาติโหน่ หานคขามีหานเดียวซุม่มหมดเละกำลังชิคาพิธี luôn nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để อาจารย์ติกกำลังลองกระโจมใส่อาวาเอ็ดพี <sorting S 3> ่นาะคุปภาทรงกำลังลงจ่าเรื่องสองสามสี่สองสามสี <c oughs> <c oughs> ่สองสามเรื่องหนึงสงสามปฏิเนกายนกายเปลี่ยนเกณฑ์่นอายคนสังขารแก่การไปหนาอนิจาการขอสังฆราหาบรมแก่ความใยเพียงจอะใกล าใ,ห,ให,หม่หมอดสีวังยาดิดกิตก่อตั้งกรรมแบานานะักให้อาบุญเป็นสหายห่วงเงื่อนเตียนสอดสิไปเนื้อดอไตให้อาบุญเป็นโมโล,ลังเธอบุญทรงโย่ไพนาสาสีมาสาธุาาธอันว่าสาสนานักบ,บ่มีผูดใดเห็นบ,มยยนบ่มีไรยืนยันว่าสิมีจริงแท้ขันห้าวังดีแล้วก็ทั่งดีไ้ก,ก,ก่อนอาการความเปิดถอดไพนาบัดเถื่อรุ่นเพื่อความ ดีนี่แม่สีจมอยู่นํำสมุดแม่คงค่าลุยทั้งเวหาเมฆคาลาแดนดาวลเสเอาฟังกึ้นทะเลตมงบุตเบาบ่าบมีเสาเก่ามองคอนาว้แม่คุนภันีรัตนาไตกอน,นำํำน้ำสรการผู้แม่กุมอาจารย์่อสุกิจริญพอนนอกตนหยัน,น,นโยงปีของบัณฑิตสว่างของอกเฮาชั่นปีนี่ก็เป็นการจัดขึ้นอีกเป็นปีที่สองปีกายนี่ก็ค่ะ ได้จับเป็นปีจังอิปจสังบุห่าจอาตังรายกระดม่น้องาเวลามาาติกันโตเนี่พุท

ปาราอัลลาสีต่างกันสัมีสีเขียวสีแดงสีแดงเป็นตนก็ได้เสด็จเือนลอยจากลูกสีสวรรค์มาไว้พาจุลามณีเจดีย์จีหลังมู เป็นเจ้าว่าพอว่าในมือนี้เป็นวันขาแปดคำวงพระเมตไตร าเก็บน้ำยาด้ว้แวลืม้วยับตะไบแหลมคาราวาพถอดยึดฐานำมุบ้าวสูมุง <interfer> ค <es> <Ooh>. ุ man. ้นทุทานออนทอนมันงวงแลบป่าอีไล่ทำทำมันงงเนาะทดายพัดปัจจัยเยอสูมงคุ้นเกล้าพับสวงข้าวเจ้าพูดราคหุคนอย่านราคาถูกค้าคาเนาะเอาต้องกลับลงด้อเพราะกำลังเราไปก่อน้่ลง

แม้เก่าบิบกุสุงขอบิบกุสงง์จงหาหาหาพลพวกนาทำลายขออุทิศถึงดวงวิญญาณของที่ดามันทั้งหลายของยังไม่ฟังเลยไม่ทานคำเยินว่มันวุงได้วยวงอาจักรูกนู่น้ต่สุรุกนั้นขอยมหงอาลับเอา คนกุศลผลทานนี้ด้วยโทษอีกอย่างหนึ่งเออุติดทุเจ้ากำนันเงินและผู้ักฟ้ากินทานผู้นั้งนี้ด้วยโทษ้าหัสแล่าคาตกทุกข์คอยพุ่นจากทุกข์้าทุงสุขแล้วคอยสุขุิภไปคาต่อเท่า คอสุขบรพันนัุ่ตกะตันเรื่อหนอนเิอสาชูชาชูสาชูอนุธามเกเเามิเกหนีของดังผาดดังๆ นัวตอันตั้ตรนักร้สร้างวลุดคุกห้ามัาจานวจิตตัสวาสเคีูกัะมังพุทธะจังยังสงโคบริคันหังตัวจิตอัตังตรรสร้างวลตุกหสรคต่อไปจะเลพรพอภหกพออยากนำบุตรที่ส่วนกุศลกุศลด้น Gracias. ວະນາເສຊະ เวลา4โมงบอกอ4โมง00จะเลินพออก,กับคนหยตดโยมแถวแก่แนวโฮมบ้านกองปอกเขาพากันลงมาแห่เข่าพันก้อนหลังจากแห่เข่าพันก,ก้อนแล้วก็อาราธนาขับศิลขับศิลหาและกับฟังเทศฟังเทศสังกาอ่าพภูแม่ครูบาอาจารย์เอาผลเสด้อ่านสังกัดหมูวังเรียบร้อยและจกักราธนาเทสพเทเวศ การเริ่มเทศพระเวทตั้งแต่ถักสะพรนผนังเนาะจนถึง่าคอนเมื่ออื่นก็เป็นมือโฮมบุญได้ออกส่วนายาดนมสนั่นกระพรลูกระพรุนขอพวกเขาเลยมาฟังเทพฟังคำเาถ่าสดวนรบบไม้ยันุมอผ่ทางโคโเพน ธรรมภาคก็ขอใสให้พรอยากโยมลุกค่นทุกคนที่ได้ลงมามืนี้อากาะยุ่เย็นเป็นสอยู่ดีม่แหงเลยยุ่งอนยุ่งห่สชกเป้าแข็งแ่งอย่เจ็ดยาจนอายบันพชนยืนได้มิตศศแต่ใส่ามีแต่ศต่ลาเทีนเก็สต6โตเด้อสาธุสาธุสาธุอดังๆนเน เก็บเละโลกโ่แเล้าอันนี้สมอันนี้สมการฟังมาลยมลยแสนาธรรมดาคอยเเโตแอ่านุาไได้บัวแฉยมสุขสุคนที่ได้เสียสนัเวลาพตานับกับตานอนาจมาร่วงสุปริตุ เศร้สิมงสนสุนบ่ได้ว่ากายกับกายเด็กน้อยมาให้เข้าฟังก่อนรวมกันหัจากให้เข้าฟังก่อนแล้วฟังสังการหลวงตามสังการหลวงก็จังได๋มาสร้างาาทังแม่ก่อนเงินกระดับสร้างแล้วคือว่าเพิ่นไปเกินึงพรานเด็กน้อยลอยไปลงมาตลอเพิ่นจะดึงมือเข้ากันได้เอาเด้อเขนลไปลงมากลออง สำหรับรายการบุญในมาเน่คับชื่อว่าสำเร็จเส็จสินรูปหลวงไปด้วยดีเป็นัญโจกพิธีเพื่อแล้กกับโจดขำเนาะป้าแห่ก้อนเงินก็สวยแทน อ่นางน,นี้ดีเด้อก็โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณสมองสบอนที่เคามาลำเบิรนลำชงเพากันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเพือเห็ดคักแค่นี้เวตาพ้นสิดีเธอเฮ้ย เส้นบางไผ่แล้วจะเห็ดเป็นอ่ะนะบับ